สวัสดีครับ มาพบกับ WR-V รถใหม่ที่จะเปิดตัวในเดือนมีนาคมนี้นะครับ มันเป็น segment ที่เล็กกว่า Honda HR-V นะครับ เป็นรถที่ทำมาเพื่อจับกลุ่มลูกค้าระดับต่ำกว่า HR-V เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับว่ารถตัวนี้มีอะไรน่าสนใจแบนแบบคร่าวๆดูนะครับมารับชมครับ สนับสนุนโดย The Fabric อยุธยา แหล่งรวมผ้าทุกชนิด ผ้าเมตร ผ้ากิโล ซับในและอุปกรณ์ผ้า และอุปกรณ์ตัดเย็บทุกชนิด แหล่งรวมงานช่างและศูนย์รวมอุปกรณ์ช่างเย็บผ้า สั่งซื้อออนไลน์โทร 0814334339 ตัวรถนะครับมาพร้อมกับระบบไฟหน้าแบบ LED พร้อมกับ Daylight Run Timing ไฟท้ายแบบ Light Guiding นะครับ รีโมทสตาร์ทเครื่อง ไฟเลี้ยวแบบ Sequential แอร์แบบดิจิตอล เบาะหลังพับแบบ 60-40 เบาะหนังเย็บด้ายด้วยด้ายแดง พร้อมกับที่วางแก้ว ระบบ Push Start หน้าจอ 4.2 นิ้ว กระจังหน้าแบบ R รุ่น RS WR-V เป็นรถ segment ใหม่ที่จะขายในเมืองไทย มาพร้อมกับหน้าจอ 7 นิ้วนะครับ และยังมาพร้อมกับระบบล็อกรถอัตโนมัติเมื่อเดินออกนอกรถด้วย ส่วนรถตัวนี้จับกลุ่มเป้าหมายของวัยรุ่นนะครับ ระบบไฟเลี้ยวมีเป็นแบบพับกระจกอัตโนมัติพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED Honda Lane Watch มีมาให้ เครื่องยนต์เป็นแบบ 1.5 ลิตร 121 แรงม้า ระบบ Cruise Control แบบ All Speed ตามคันหน้า ระบบไฟหน้าสูงต่ำนะครับ ปรับอัตโนมัติ ระบบเตือนเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้า มีระบบช่วยหน่วงพวงมาลัยเมื่อรถออกนอกเลน ระบบรักษารถให้อยู่กลางเลน พร้อมกับระบบแจ้งเตือนเมื่อรถคันหน้าออกตัว กำหนดเปิดตัวนะครับวันที่ 10 มีนาคม พร้อมกับลงโชว์รูมแน่นอนครับ ไฟตัดหมอกแบบ LED ระบบ Smart Entry หน้าจอแบบดิจิตอล 4.2 นิ้ว กล้องมองหลังนะครับ ไฟตัดหมอกแบบ LED มาครบ ในส่วนของหน้าจอนะครับก็เป็นแบบ Android Auto นะครับ แล้วก็ลำโพงแบบ 6 ลำโพงนะครับ รอบคัน แล้วก็ระบบแจ้งเตือนเมื่อมีผู้โดยสารนั่งอยู่เบาะหลัง ส่วนระบบความปลอดภัยนะ Honda WR-V มีมาให้ครบอย่างที่บอกเบื้องต้นเมื่อต้นคลิปแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็ในราคานี้ก็คิดว่าน่าจะมาครบๆนะครับ ส่วนไฟหน้าให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ LED พร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ Sequential และ Daytime Running Light กระจังหน้าเฉพาะรุ่น RS ที่มีมาให้ไม่เหมือนกับรุ่นธรรมดา จะมีการตกแต่งเป็นลายคล้ายๆ เหมือนข้าวหลามตัดนะครับ ไฟหน้าแบบ ไฟตัดหมอกแบบ LED นะโทษทีนะครับ ไฟท้ายแบบ Light Guiding นะครับ เป็นเหมือนกับทุกรุ่นที่มีของสไตล์ Honda นั้นมีอยู่แล้ว ไฟเลี้ยวกับไฟถอยหลังเป็น LED หลังคาดำมีในรุ่น RS เท่านั้น พร้อมกับราวหลังคาและ Shark Fin ส่วนในตัวของด้านหน้านั้นจะมีกล้องใช้สำหรับคล้ายๆเหมือน ADAS ของ Isuzu หรือว่าค่ายอื่นนะครับ ที่จับในเรื่องของแทนที่จะเป็นในเรื่องของโลโก้ด้านหน้า จะเป็นกล้องแทนในจับในเรื่องของความปลอดภัยในการชนนะครับ ส่วนกล้อง ด้านข้างจะเป็น lane watch ข้างเดียวนะ ยังไม่ใช่กล้อง 360 องศา ตัว WRV นั้นยังเป็น lane watch อยู่ ยังไม่มีระบบ Blind Spot ด้านข้างนะครับ ยังเป็นเหมือนคล้ายๆกับ CRV โมเดลเก่าอยู่นะครับตัวนี้ กล้องมองหลังมีมาให้พร้อมกับเส้นกะระยะเป็นออปชันเบื้องต้นที่ มีอะไรที่มันไม่น่าว้าวอยู่แล้วตัวนี้ ก็ดูๆกันต่อไป ส่วนในเรื่องของ คอนโซลหน้านะครับเป็นแบบบุนุ่ม พร้อมกับพุ่มหนังที่พวงมาลัยและหัวเกียร์ ส่วนเบาะนั่งนะครับเป็นเบาะหนังสังเคราะห์พร้อมกับเดินด้ายแดงตะเข็บแดงนะครับทำให้มันดู RS คำว่าแดง หน้าจอเป็นแบบ 7 นิ้วพร้อมกับระบบ Android Auto นะครับ มาพร้อมกับ สามารถมีบลูทูธมีอะไรได้หมด ช่องชาร์จแบตแบบ USB ก็ยังมีมาให้ พวงมาลัยปรับสูงต่ำแต่ไม่สามารถยืดเข้ายืดออกได้นะตัวนี้ ในเรื่องของ Air Digital เป็นแบบปรับแรงลมดิจิตอลแล้วก็สามารถปรับแบบ manual ได้บางไม่สามารถแยกฝั่งอิสระซ้ายขวาได้ ส่วนเกียร์เป็นแบบ CVT เครื่องยนต์ตัวนี้เป็น 1.5 ลิตร 121 แรงม้า ยังไม่ใช่ไฮบริดนะครับ เรามาถึงช่วง ทำนายทายทักราคากันเลยนะครับ ก็เป็นช่วงท้ายก่อนที่เราจะมีรถใหม่ออกมาทุกครั้งเราจะมาทำนายราคา เป็นธรรมเนียมของช่องเรา นะครับ ตัวนี้ทางช่องคิดว่า ราคาน่าจะเริ่มต้นที่ 849,000 ตัวท็อป RS น่าจะไปจบที่ 929,000 ทุกคนที่ดูคลิปคิดว่าอย่างไรกันบ้าง ว่าราคานี้มันจะใกล้เคียงกับความเป็นจริงไหม ถ้าใกล้เคียงยังไง หรือว่าไม่ใกล้เคียงช่วยคอมเมนต์มากัน แล้วก็มาดูตอนรถเปิดตัวนะครับว่า มันจะมีความแม่นยำขนาดไหน ก็คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกด Subscribe ช่องและกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ